สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert อีกเช่นเคยนะครับ นันท์ภัสกรนามนี้แปลว่า ผู้สร้างแสงสว่างแห่งความสุข เพราะฉะนั้นชีวิตของจิมจึงมีแต่ความสุข และปราศจากซึ่งความทุกข์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะจิมมีความสามารถในการที่จะจัดการอารมณ์ของตนเองได้ให้มีแต่ความสุข และปราศจากซึ่งความทุกข์ในที่สุดนะครับ วันนี้จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Love Expert จะมาพูดถึงในเรื่องของเคล็ดลับดันตนเอง ให้คุณทำในสิ่งที่กลัวว่าจะไม่สำเร็จ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เคล็ดลับนั้นก็คือ ให้ลงมือทำไปเลยนะครับ โดยที่คุณนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะถูกหรือว่ามันจะผิดพลาดหรือว่ามันจะไม่ work หรือว่ามันจะไม่สำเร็จ เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่นะครับ ที่กลัวว่าทำอะไรแล้วมันจะไม่ work มันจะไม่สำเร็จ เพราะว่าเขากลัวว่าเขาเนี่ยจะทำผิดพลาดหรือว่าทำออกมาได้ไม่ดีหรือทำออกมาได้ไม่เต็มที่ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ แต่เมื่อทำทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ความผิดพลาดเนี่ยที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่จะต้องเผชิญนะครับ ในระหว่างที่เดินทางไปสู่เป้าหมายของตัวคุณเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อคุณได้เรียนรู้ว่าคุณผิดพลาดอะไรเนี่ยนะครับ คุณก็จะได้รับบทเรียนแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขไปได้ให้มันดีขึ้น เปลี่ยนวิธีการใหม่ให้ไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับ ในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณผิดพลาดอะไรในช่วงที่คุณกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยปรับปรุงแล้วแก้ไขตนเอง แก้ไขวิธีการใหม่ให้มันถูกต้อง ก็เท่านั้นเอง แล้วก็พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ และเมื่อคุณกำลังทำลงมือทำสิ่งนั้นอยู่เนี่ย ถ้ามีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ย คุณก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ทีเนี้ยสิ่งที่คุณลงมือทำเนี่ย มันก็จะก้าวหน้าขยับขยายถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงใดๆก็ตามในโลกใบนี้นะครับ ล้วนทำสิ่งในผิดทำในสิ่งที่ผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องลองผิดลองถูกนะครับ จนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าเบื้องหลังบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกอะไรต่างๆแบบเนี้ยล้วนเคยทำผิดพลาดมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ กว่าจะไปถึงความประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่น่ะนะครับ หรือไม่ว่าจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตาม ก็ต้องมีความผิดพลาดบางอย่าง หรืออะไรที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะโลกนี้ไม่มีอะไร perfect ดังนั้นในระหว่างทางเนี่ยก็ต้องมีความผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วนะครับ คุณก็ค่อยๆพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นให้มันถูกต้องต่อไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง แล้วในระหว่างทางถ้าเจอปัญหาหรือความผิดพลาดอะไรอีกก็แค่ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ทีเนี้ยงานของคุณมันก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเหมือนกราฟที่พุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นในที่สุดมันก็จะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในที่สุดตรงตามที่คุณตั้งเป้าหมายหรือปรารถนาไว้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่ work มันจะไม่สำเร็จทำอะไรแล้วมันจะไม่ได้ดั่งใจ ให้รู้ไว้เลยว่ามันต้องมีเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วในระหว่างทางเนี่ย แต่ระหว่างทางนั้นนะเราก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้มันถูกต้องต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ อย่างแน่นอน ในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้อย่างแน่นอน ดังนั้นไม่ต้องไปกลัวแต่ว่าให้ลงมือทำไปเลยนะครับ แล้วในระหว่างทางเราแก้ไขให้มันถูกต้องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีเนี้ยความสำเร็จคุณก็จะยิ่งใหญ่แล้วก็พัฒนาดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้น ในที่สุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าในโลกนี้ความจริงหรือสัจธรรมก็คือไม่มีอะไรที่ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ดังนั้นคุณก็แค่ลงมือทำไปเลย แล้วในระหว่างทาง ถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็ค่อยๆแก้ไขพัฒนาปรับปรุงไป จากที่ผิดพลาดให้มันถูกต้องต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง ทีนี้ไม่ว่าจะเจอความผิดพลาดอะไรเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้คุณแก้ไขให้มันถูกต้อง แล้วก็ก้าวไปสู่การพัฒนาปรับปรุงที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น อย่างต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆ และในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ทำอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่าให้ลงมือทำไปเลยนะครับ แล้วในระหว่างทางก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้องยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จก้าวหน้า มากขึ้นมากขึ้นความผิดพลาดน้อยลงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ดีขึ้นดีขึ้น การตำหนิน้อยลงต่อไปเรื่อยๆนะคะมีแต่ความพัฒนา ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ต่อไปในชีวิตของคุณนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจ Ebook คนมีความสุข เขียนโดย จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะจะสามารถทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่คิดบวกนะครับ เปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยคิดลบนะครับทำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยมีความสุขเช่นเดียวกันกับจิมด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาชีวิต เครียดอยากตายซึมเศร้าหรือไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตกับตัวเองได้เนี่ยก็สามารถโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต ความซึมเศร้า ความไม่มีความสุขของตัวคุณ โดยวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert นั้นมีประสบการณ์การทำนาย โดยไพ่ทาโร่ชั้นสูงและโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง รวมทั้งการตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงและตามหลักเลขศาสตร์ มากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ดังนั้น จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert หรือจิมมี่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นะครับ ก็จะสามารถแก้ไขชีวิตของตัวคุณเนี่ย จากที่มีปัญหาเนี่ยให้แก้ไขปัญหา หาทางออกได้ดีที่สุด และกลายเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตได้อย่างแน่นอนที่สุดนะครับ ซึ่งการที่จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์มีความสามารถในการทำนายดวงชะตาให้กับผู้คน จึงสามารถแก้ไขปัญหาโรคซึมเศร้าให้กับผู้คนมากมายหลายคนแล้วนะครับ ให้หายจากการฆ่าตัวตาย ดังนั้นจึงทำให้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์มีความภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างสูงนะครับ ที่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยหายฆ่าตัวตายได้แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้นะครับ และยังสามารถช่วยบำบัดอาการทุกข์ของผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ให้มีแต่ความสุขและปราศจากความทุกข์ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ผลิตคลิปการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวคุณ ให้หายป่วยจากโรคซึมเศร้า โรคเครียดและความทุกข์ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุขในชีวิตและปราศจากความทุกข์ในทุกๆเรื่องตลอดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ